คุณผู้ชมครับรายการมาโชว์คลิปในคืนวันพฤหัสบดีของเรา ขอเพิ่มความสนุกและความพิเศษในเบรกที่ สอง กันสักหน่อย ก่อนที่พิธีกรทั้ง สาม คนของเราจะมาวิเคราะห์วิจารณ์สนทนา และเสนอแนะความคิดเห็นเกี่ยวกับคลิปวิดีโอจากโจทย์ที่ทั้ง สาม คนเตรียมมาครับ ทางทีมงานได้เตรียมป้ายกดไลค์และ unlike ไว้ให้พิธีกรทั้ง สาม คนคนละ ห้า ป้าย เชิญแจกได้ตามอัธยาศัยเลยครับ
สำหรับความสวยความงามนะคะของผู้หญิง
อืม
ต้องไว้ใจไหม สวยขนาดนี
ต้องดูแลตัวเองก่อน
้
ไม่ไว้
จ้าอย่าลืม
ไม่ไว้ใจก็เพราะเป็นนางนี่แหละ
จริงๆ
จริงๆเป็นห่วงมาก
เอาจริงๆปกติถ้าปกติ
อ่าฮะ
เออ
แล้วเนี่ย
อ่า
เวลาเรามองมุมของแบบเฮ้ยช่างแต่งหน้า
อืม
ค่ะ
เรามองว่าถ้าคนที่ไม่สวยอะไรเงี้ย
อือหือ
น่าจะแต่งออกมาได้ดีอ่ะรู้ไม่รู้สึกไปเองนะรู้
ถูกตั้มพูดถูกเวลาแต่ง
ใช่ป่ะ
อืม
หน้าจริงๆคนที่จะมีความเปลี่ยนแปลงมากที่สุดคือคนที่ไม่สวย
เออ
ถูกต้อง
อ่า
เพราะคนสวยยังไงก็สวยอยู่แล้วแ
ถูกต้อง
ถูกอย่าง
ต่ถ้าเกิดคนไม่สวยแต่งพลาดก็คือยิ่งไม่สวย
อย่างเช่นนี้ไง นี่ก็คนสวย
อันนี้คือแต่อัน
อันนี้เราจะไม่พูดถึง
เออ
นี้ก็คืออย่าแต่งดีกว่า
ถูกต้องเอาไม่อยู่
อันนี้คือช่างไม่แต่งให้เพราะว่าแต่งปุ๊บล้างแปรงหมดเลยแล้วต้องล้างด้วยสไลด์ด้วยนะไม่
ถูกครับผม
ช่างบอกช่างแบบพอแล้วค่ะเปลืองเครื่องสำอางมากเลย
ได้ แต่จะบอกเลยว่าวันนี้
เออ
นี่ไง
เอฟเฟกต์การแต่งหน้า
เอฟเฟกต์อ่ะ นี่ไงนี่ไง ไม่ได้แต่งนะอันนี้หน้าสด
นี่นี่นี่ใกล้ใกล้ปีใหม่ละใกล้ปีใหม่ละ
เธอเธอฉันบอกเลยว่าส่วนมากใกล้ๆปีใหม่จะมีปาร์ตี้กันเยอะแยะ
เออ ถูกเออ
ต้อง
สาวๆคนใดสนใจมาดูคลิปของอิมมี่เลยประหยัด
เออ
อ่ะประหยัด
เข้าใจง่าย
เข้าใจง่าย
เออ
สองสามคือคนที่ทำ ค่อนข้างเคยมารายการนี้ด้วย
โอ้
โอ้จริงๆ
อยากดูเนื้อหาก่อน
ประหยัดใครๆก็ทำได้ว่าเอาสำลีแปะๆอ่ะ
เออ
อ๋อ
เออ
เข้าใจง่ายว่าบอกนี่ขั้นตอนทำอะไรบ้าง
กาวลาเท็กซ์ก็แปะได้
เอ อ
เธอเธอต้องไปดูขั้นตอน
อ่ะดูดู
จริงๆเพราะว่าอะไรไหมเพราะขั้นตอนของคนนี้นะเขาเรียกว่าใช้แบบแนวแนวชาวบ้านพื้นๆไม่ต้องดัดเยอะอะไรอย่างเงี้ย
อืม คือหยิบใบไม้ห้องใบไม้แห้งมาแปะหน้าอย่างเงี้ยเหรอ
คือปกติเราดูของต่างประเทศอ่ะ
เออ
แต่บอกเลยว่าบอก
คือเครื่องไม้เครื่องมืออุปกรณ์มันเยอะมาก
มีความสงสัยกับบล็อกเกอร์คนนี้อยู่อย่างหนึ่งว่าดัดฟันมาห้าปีฟันไม่หายเหยินเลยนะคะ
คือ
เฮ้ย
อันนี้อยากเห็น
เขาดัดออก
อันนี้อยากเห็น
ไม่คุณหมอบอกให้ดึงไปดึงไปดึงคุณหมอดึงออกไงหมอนึกว่าเล่นชักเยอะยิ่งดัดยิ่งเหยินยิ่งดัดยิ่งเหยิน
เอาไหนขอดู
เอาอยากดูไหม
อยากดูแล้ว
อยากเห็นอยากเห็นอยากเห็น
อยากดูไหม โอเคเราไปดูกันค่ะ
สวัสดีค่ะทุกคนค่ะ กลับมาพบกับคลิปมาดามเม้าท์แปลงร่างนะคะโอ้แต่คลิปนี้มันกึ่งกึ่งแปลงร่างกึ่งกึ่ง ดี ไอ วาย เริ่มทำกันเลยค่ะคุณ ใช้สี่อันด้วยกัน
เข้าใจง่าย ชื่อเมาซี่
น้องให้ก่อน
เดี๋ยวก่อน
มันง่าย
ไม่ใช่แต่น้องอะรู้สึกเกร็งคอแทนเวลาวันนี้ฉันต้องทำผู้ชายแน่เลย
เออ คืออย่างนี้
อันนี้อันนี้คือลายลายเพราะอะไรเดี๋ยวก่อน
คือชอบตรงที่มันกระชับเข้าใจง่ายไง
จริง
ถูก
แล้วและที่สำคัญที่สุดคือ มันแบบ
เอฟเฟกต์เหมือน
step by step อะเข้าใจปะ
เออเออ
ใช่
เออ
และจะบอกว่าคุณเมาซี่เนี่ยเขาจะบอกถึงขั้นตอนที่ละเอียด
อืม
และแหล่งการซื้อซึ่งของที่ใช้คือในประเทศไทยมีหมดหาซื้อได้ง่ายด้วยแต่อยากอยากแนะนำ
อ๋อ ใช่ ยังไง
เจเมานิดนึงนะคะว่าคนฟันเยอะหรือดัดฟันไม่ควรทาปากสีแสดนะคะ
เออ
อ๋อทำไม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 
มัน มันจะดูเต็มไปหมดไง
อ๋อ
อยู่ไงอยู่ไงอยู่ไง
ต้องแบบสีสีอ่อนๆใช่ไหม
เธอ มันคือจุดเด่นเขา
ไม่ใช่เขาชอบโขกตาดำแล้วเขาไม่ตาดำแล้วเขาไม่สวยอ่ะ
อ่า อ๋อ
อ่า
เออ
แล้วแต่นะครับ
<laughs> โดนคนเดียวรู้จักกันเออรู้จักกันแต่ว่าจริงๆเขาทำได้
อ๋อรู้จักกันโอเค
เออ
ดีทำได้ดีอันเนี้ยเพราะว่าจริงๆผู้หญิงถ้าผู้หญิงดูอ่ะ
อืม
อืม
ต้องเข้าเข้าใจง่ายไหมล่ะ
เฮ้ยผู้หญิงอยู่ในฐานะเป็นผู้หญิงเหรอเข้าใจง่ายชอบมากเลยค่ะน้องว่ายังผืนๆ
<laughs> ใช่ ใช่ไหม พื้นพื้นอีก
อ่า
ของน้องอ่ะเขาเรียกว่าแบบ
อืม
up ขึ้นมาแบบประมาณหก
ทำไม
step
หก step
หก
พูดเลยไม่ได้ว่ามีไม่ได้
เดี๋ยวหก step มันถึง step การทำนี่คือมัน
เออ
อ๋อ
ยิ่งกว่า prop ใหญ่
อ๋อพอบใหญ
โอ้
คุณ
่
ยิ่งกว่าของน้องนี่มีแบบมีเขางอกออกมาเลย
พระ โอ้ย
ยิ่งกว่าจริงๆเป็นแกะ
โทษนะครับแต่นั่นเป็น คะ อ๋อเป็นแก
แต่โนมาใช้หน้าพื้นๆนะมีแบบว่ามีการปั้นดงปั้นดินเป็นซิลิโคนเติมเข้าไปให้อยู่ใหญ่
อ๋อ อ๋อคือเยอะกว่านี้ดูน่ากลัวกว่านี้
เออ
เอออันนี้ไม่ใช่อันนี้ไม่ใช่เครื่องปั้นดินเผาค่ะ
อ๋อ
จะบอกว่า
จริงแต่จริงๆแล้วไม่ต้องหาคลิปมาหรอกอัดคลิปตัวเองลงมาก็ดังแล้ว
น้องต้องบอกว่าวันนี้พื้น
ใช้ใช้เวลาห้าวินะคุณผู้ชมคะเสร็จแล้วค่ะ
เนี่ยใส่ ใส่เข่าก็เหมือนแล้วนะ
ไม่เหมือนของพี่อินที่จะแต่งนะ
ค่ะ
นางใช้สติกเกอร์งัดจมูกนิดเดียวกลายเป็นตือปืน
เฮ้ยของเมื่อกี้ใหม่
ไม่ใช่
มาทำยิ้มเมื่อกี้เหมือนกัน
จริงๆเดินไปไหนคนชอบทักว่าหงจินเต่านะ บอกเขารวบผมนี่แบบเล่นหนังบู๊ฮ่องกงไม่ใช่ไง
อยากดูคลิปน้องไหม
อยากดูคลิปแล้ว
อยากดูแต่ว่าอยากรู้ว่าเข่าเข่าเนี่ยเขาจะเอายังไงไง
เอ อใช้อะไรปั้นอะไรอย่างเงี้ย
พูดเลย production ใหญ่
โปรดักชั่นใหญ่
จัดไป
พูดเลยอ่ะดูดีกว่าดู
ยับอ่ะดูเลย
อ่ะดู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 
ไม่พูดเยอะ
เอาจริงๆนะ ถ้ามันลำบากขนาดเนี้ย ไม่ต้องไปงานก็ได้
เออเขาแต่งให้ดูว่าความลับ
เออแต่นางทำเนื้อ ทำเนื้อหน้าผากดีนะ
เออเออ
อุ้ยแต่
แบบนั้น
เธอแต่ว่าแต่ว่าไอ้ด้านข้างรู้เลยนะว่าอะไร
เรียกตัวอะไรนะควายเหรอ
แกะแกะ
แกะ
เฮ้ยมันแกะดำด้วยนะดูดิ
นะไง้
โอ ย
อูอาไห
เป็นช่างทาสีด้วยแล้วว่าเอางี้แล้วกัน
อ่ะอ่ะอ่ะ
คือในส่วนของ production เนี่ยนะ ควรจะพูดอะไรหน่อยไหม
อืม
คือแบบมีเทคให้อ่านแล้วแบบมันบางทีเนี่ยมันต้องใช้คำพูดป่ะมันเวลาการสอนเนี่ยคือแล้วอย่างหนึ่งคือมันไม่ได้แต่งแบบแบบอย่างนี้ไงคือมันแต่งแบบ
เพื่อความกระชับ
ผงขาวแล้วก็แบบมีแต่งหน้ามีพอกดินน้ำมันพอกอะไรเราก็แบบ
เฮ้ยพี่แอนตี้น้อง
ต้องการความชัดเจน
ไม่ ถ้าอะไรเนี่ยอะไร
คือแบบ
เฮ้ย
คือความที่ไม่มีที่มาที่ไป
เออ
ของแต่ละอัน
ถูก
แต่ว่าถ้าเกิดจะชอบเหรอชอบสองอันคือ
เออ
ความคิดสร้างสรรค์
ใช่ไหม
เออ
สร้างสรรค์แค่นั้น
ถูกต้อง
ยิ่งกว่าที่น้องชอบเขาเพราะเออวัสดุอุปกรณ์มันดู
วัสดุอะไรอย่างเงี้ย
เออ
แปลกมันไม่ใช่แบบ
นั่นไง
แต่แต่เพราะการถ่ายทำของเขามันเลยทำเขาดูด้อย
เออ
ใช่
และหน้าหน้าคนแต่งเขา
อืม
คือมันไม่มีอะไรที่ดึงดูดไง
ไม่ค่อย friendly กับคนดูเท่าไหร่
เธอ
เธอจะให้แต่งหน้าแพะ
มันดูไม่ดึงดูด
เอ้ย
ทางหน้าแกะฉันก็
ไม่ใช่มันมันมีวิธีการทำเสร็จขั้นตอนนี้แล้วแบบ
อีกแล้ว
เออ
แอคหนึ่ง
ค่อยมา act
อ๋อ
หรืออะไรเงี้ยให้
ตอนจบก็ได้ไง
ขึ้นผลิตภัณฑ์หน่อยอะไรอย่างเงี้ยมันแต่มัน
เออเออเออ
เออ
ก็แล้วแต่สไตล์แต่ว่าถ้าสไตล์แบบเนี้ยมันดูแล้วน่าเบื่อ
เสียชื่อ
อืม
คนในวงการมาก
เฮ้ยนี่คือเจ้าหญิงนะ
เออ
คลิปของตั้มซ่าบ้างดีกว่านะครับผมคลิปนี้นะครับ
เออ นี่ เออเออเออ
ค่ะ
เป็นการแต่งหน้าเอฟเฟกต์
เออ
ที่ step by step และที่สำคัญที่สุดบล็อกเกอร์คนนี้น่ารักมากเลยนะครับชื่อว่าน้องนัตตี้
อ่า มีคนสวยกว่าฉันอีกเหรอบอก
ยอด
เอา
เกอร์
ไลค์กว่า
ไปก่อนไหม
ห้าหมื่น
เท่าไหร่นะ
ห้าหมื่น
ก็แค่ห้าหมื่นป่ะเออ
เฉยๆป่ะ
คืองี้เนี่ยปกติแล้วเนี่ยการแต่งหน้าเอฟเฟกต์เนี่ยมันรายละเอียดเยอะถูกไหม
ใช่
แต่ผมดูแล้วรู้สึกว่าเฮ้ย แต่งได้นี่ว่า
อืม
เฉยๆอะ
แล้วนะคะ
อืม
น่ารักอ่ะ
ตกใจกันเลยสิวันนี้จะมาในลุค
ตาแดงก็หาหมอไหมล่ะ
ฮาโลวีนนะคะที่ทุกคนรอคอยก็
เออ หยอดตาเถอะ
เออ
มาเริ่มกันเลยดีกว่านะจ๊ะ
ไฟไฟ
เขียวเนี่ยจะเยอะกว่าสีเบจประมาณ
บางคนตาตก
คือไม่ได้เกี่ยวว่าจะอยากจะมีสัมสองชั้นสามชั้นอะไรใช่ปะเกี่ยวไหม
แบบเศษสามส่วนสี่เลยนะคะเพราะเราอยากจะเน้นแบบ ขาวมากๆหน้าแล้วก็ตรงช่วงแบบ
มีเกี่ยวเกี่ยวบางคนมีปัญหาเรื่องชั้นตา
เอ่อคัดลงมาใต้โหนกแก้มนะคะ
ไปหาหมอกันไหมอะ
ให้มันดูแบบตอบตอบ
ไม่ใช่ก็แต่คอนแทคเลนส์
น่ารักนะน่ารักน่ารัก
เออแต่หน้าสวย
แต่ไฟน้อง
เออ
คืออันนี้อะไรอะไรสวยหมดเลยนะถ้าน้องตั้งกล้องดีๆแบบสวยๆแบบไฟอะไรเงี้ย
สันจมูกประมาณนี้มันจะดูเหมือนแบบเส้นเลือด
อืม
ไฟมันส้มแล้วทำให้หน้า
ฝอยใต้ตานะจ๊ะเป็นเอ่อ
มันดูเทามันดูร้อน
ไม่แล้วถ่าย
พื้นนะคะ
ถ่ายคลิปแล้วเงาตกขนาดเนี้ย
คอนซีลเลอร์รองพื้นอะไรก็ได้เนี่ยลงไป
ไม่เขาไปถ่ายที่ห้องผมไงแล้วทีนี้วัน
แต่
ค่ะใช้ติ้นที่เรามีเนี่ย
นั้นเนี่ยบังเอิญว่าไฟขาวเนี่ยมัน
เอ่อใคร
อ้าว
มันเสีย
มีแบบที่ทาปากข้างในเลยก็ได้เห็นไหมทาเข้าไปเลยในแผลนะคะ
มีห้องด้วยเหรอเห็นนอนใต้สะพานลอยอยู่
เน้นๆบริเวณเอ่อที่มันถลอก
แล้วแบบถามจริงเลยเวลาเขียนใต้ใต้
อืม
ที่มันอ้าออกมาหน่อยเนาะแล้วก็
ตาเนี่ยมันไม่เข้าตา
finish
เสร็จแล้วเห็นไหมขั้นตอนสั้นๆยังอยู่เฉยอีกยังอยู่เฉย
เป็นการฟินที่รู้สึกว่าไม่ฟินเลย
ฟังฉันนะ
อีก
อ่ะ
ว่า
ให้สองไลค์
อืม
เพราะว่าแต่งเอฟเฟกต์เหมือนอืมแต่ให้
อ่า
unlike เพราะว่าเขาสวยกว่าฉันนะแค่นั้นเองเฮ้ยอะไรกับหัว
อ่ะจริง ฉันให้ ฉันให้หนึ่งไลค์แค่เรื่องเลยว่านางมีความพยายามที่จะแต่งหน้าการใช้คือความชอบที่ออกมาแต่
ถูกต้อง ใช่
อืม
จะให้อะไรสามอะไรนะคะหนึ่งเลยเรื่องของแสง
เออ
อ่า
สองการลำดับภาพตัวเอง่
อา
สามตอนจบแย่มากไม่ได้เขาพี่ดูรูปหันอะไรอย่างงี้คืออะไร
อ่า มันมันควรจะต้องมีอะไรมากกว่านี้มัน finish มัน
อืม
ใช่
แบบน่าจะสรุปอะไรสักหน่อยนึง
คือน้องอะน้องอะหน้าสวยนะเป็น
อ่า
เออ
คนหน้าสวยเลยแต่เรายังไม่รู้ไงว่าถ้าน้องก็ทำเป็นเกี่ยวกับเรื่องความสวยความงามอันแท้จริงอาจจะสวยก็ได้
ใช่ อืม อืม
แต่บอกเลยนะ
อืม
อันนี้คือเทคอ่า คือฝากไว้เลยสำหรับพวกบล็อกเกอร์หรือ
เออ
อืม
ว่าพวกที่สนใจที่ทำคลิปเกี่ยวกับแต่งหน้า
อ่าอ่าอ่า อ่า
หนึ่งเลยเรื่องของแสง
อืม
สำคัญ
ถ้าแสงไม่สวยแต่งหน้าไงก็ไม่สวย
มันไม่เคลียร์
เอา ง่ายๆเอาง่ายๆคือ
อืม
ตอนถ่ายเนี่ยจริงๆแล้วแสงควรจะต้องชัดเจน
เออ
อ่า
ภาพควรชัดเจนเ
ถูก
ถูก
สียงควรชัดเจนและคนอธิบายเนี่ยอธิบายให้เข้าใจไม่ใช่แบบอ่าไม่ไม่ค่ะนี่ก็ทาค่ะทา
อืม
ไม่ได
อ๋อ้
บางทีบางทีแสงสำคัญ
จริงๆแล้วองค์ประกอบมันจริงๆมันไม่ใช่ว่าแต่งให้สวยๆแล้วจบกันไม่ใช่เรื่องแสงก็สำคัญ
ไม่ได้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  เรื่องแสงสองเรื่องการจัดวางบางทีน้อง
อืม
พอมันซูมใกล้อย่างเงี้ย
อืม
รายละเอียดมันยังเก็บไม่เป๊ะเลยอ่ะ
ใช่ใช่ใช่
คนเราดูมันดูตรง
อันเนี้ยคือได้เพราะหน้าสวย
เอออันนี้น่า
อ่า
จริงๆฉันน่ะทอดไข่เจียวก็ห้าหกหมื่นไลค์แล้วนะ
สวย ทำไมอ่ะทอดใส่หน้าใช้หน้าคือใช้หน้าอังกับเตาแล้วทอดหน้าอ้าวหมุนไหลไง
ทำไมต้องทำลายฉันน่ะ
อ๋อนี่ใช่ไหมรายการอาหารที่ใช้หน้าตัวเองเป็นแทนกระทะ
กลาย กลายเป็น ผิดกลายเป็นคลิปมายากลนะ
จะบอกว่าประมาณสิ้นปีเราจะเอาเทปพี่อิ่มมา
ยังไงครับ
ทำไม
ใกล้ๆตรุษจีนนางจะเอาหัวตัวเองขึ้นไหว้พระเจ้า
เราต้องรู้แล้วสิว่าใครเป็นผู้ชนะ
ฉันรู้เลยว่าใครชนะ ฉันเอาออกแล้วแต่ฉันจำได้ฉัน
ของเธอกี่ไลค์
ฉันประมาณห้าไลค์
ห้าอะไรแล้วอะไรอ่ะ
มีอะไรบ้าง
ห้าไลค์ฉันจำได้ดิ
แล้วใครสั่งให้ออก
<laughs> มันหลุดมันหลุด
นี่ไง นางตกใจไง
อะไรอะไรไม่มีเมื่อกี้อะไรฉันไม่มีใช่
โอเคสาม
สองหนึ่ง
สองหนึ่งปะ
วู้ฮู้
ไม่ต้องนับกันเลยทีเดียววันนี้
จริงๆไม่ต้องนับไม่ต้องนับอัดดูสามคลิปก็รู้แล้วว่า
เออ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 
นับว่าเป็นกูรูด้านนี้โดยเฉพาะ
คลิปใครดีสุด แน่นอนต้องให้มา
เฮ้ย
ตบมือสิตบมือสิตบมือ
เอาปรบมือ
ปรบมือ
เจ้าหญิงแห่งวงการแต่งหน้าละ
ยอมยอมแต่วันนี้เนี่ยอยากจะดูจริงๆเลยอ่ะคลิปเด็ดๆที่นำมาฝากวันนี้
เออ
วันนี้คลิปต้องเด็ดแน่นอน
เออ
ยังไง
บิวตี้แน่นอนบอกอิมมี่มาจุดนี้แล้วคลิปออกมาต้องดูดีแน่นอนโอ้แน่นอน
เป็นเอฟเฟกต์เหมือนกันใช่ไหม โอ้ย
แต่หน้าเฟก
สวยมาก
อยากเห็นอยากเห็นหน้า
อยากเห็นไหม
อยากเห็นดิ
อยากเห็นไหม
อยาก
เอ อ
ไม่ให้ดูเบรกหน้าเรากลับมาดูกัน
จริงนะ
จริง
โอ้ย
อาเกี่ยวค่อยสัญญากันก่อน
อ่าสัญญาสัญญาสัญญา
เกี่ยวเกี่ยวกีบ
เบรกหน้าค่ะเบรกหน้าค่ะ
เออเออโอเคเบรกหน้า
มาโชว์คลิป